สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทาง JK Jackie Channel นะครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้นะครับอาจจะไม่ใช่ แมนซิตี้ในช่วงฟอร์มที่ สุดยอดเหมือน 4-5 ปีก่อนหน้านี้แต่พวกเขาก็มีทีเด็ดพอที่จะได้ 3 แต้มที่สำคัญและเป็นการตัดแต้มเรียกว่าไปกลับต่อแอสตันวิลล่าได้ในวินาทีทดเวลาเจ็บแสบมากๆนะครับทำได้ครับแล้วก็เกาะที่ 3 ไว้ โดยแข่งมากกว่าทีมอื่น 1 แมตช์แต่ว่าตอนนี้เท่ากับวิลล่าแต้มมันก็ทิ้งห่างวิลล่าไปนะครับเดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เอติฮัดครับประเด็นของมาติอุส คุนญ่าโอ้โหร้อนแรงมากตอนนี้สื่ออังกฤษสื่อหลักนะครับ พึดเลยทุกฉบับ พาดหัวกันหมดแล้วนะครับว่านี่คือ top list หนึ่งในเป้าหมายของทางด้าน ลูเบนอโมริมซึ่งตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์อยู่แล้วว่าแน่นอนช่วงซัมเมอร์ต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้ในคลิปนี้ครับแต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูเบื้องหลังของแมนซิตี้เอาชนะแอสตันวิลล่าในเรื่องของ game plan และก็แท็กติกนะครับ ฟุตบอลสเปนก็มีการแข่งขันอยู่ บาร์เซโลนาชิงจังหวะ นำเรอัลมาดริดไป7คะแนนนะครับพวกเขาเฉือนเอาชนะทางด้าน มายอร์กา 1-0 ครับดานิโอโมทำประตูได้ก็เป็น 1-0 ในนาทีที่ 46 นะครับเอริกกาเซียเป็นคนแอสซิสต์ก็เลยทำให้ตารางคะแนนนั้นตอนนี้นำอยู่ 7 คะแนนครับคุณผู้ชมแต่ว่าเรอัลมาดริดจะแข่งขันในคืนวันนี้ บุกไปเยือนเกตาเฟ่ทีมเพื่อนบ้านใกล้ๆกันใกล้ๆกรุงมาดริดนะครับก็ต้องดูว่าทีมของคาร์โล อันเชลติจะลดช่องว่างกลับมาเหลือ 4 หรือไม่นะครับนั่นคือเรื่องของฟุตบอลสเปน ส่วนเบื้องหลังของแมนซิตี้กับวิลล่าครับไปดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ยังจัดในรูปแบบ 4-1-4-1 นะครับยังคงใช้ออเตก้าเฝ้าเสาแทนเอเดอร์ซอนอยู่นะครับมาตุส นูเนสยืนแบ็คขวาต่อเนื่องจริงๆนะครับซึ่งเป็น นักเตะที่เป๊ปต้องการใช้งานตำแหน่งนี้แล้วพอเล่นก็ invert เข้าไป full back invert เข้าไปเป็นมิดฟิลด์นะครับลูเมนดิอาสกวาร์ดิโอเป็นคู่เซนเตอร์แบ็คครับนิโก้ไลลี่ยังเหมือนเดิมครับวัย 20 ปีคนนี้ยืนในตำแหน่งแบ็คซ้ายเลย แล้วก็คูวาซิช เป็นมิดฟิลด์ตัวรับไม่มีนิโก้กอนซาเลสนะครับ ตัวรุกก็มีแม็กกาทีดาวรุ่งของแมนซิตี้นั่นเองเบร์นาโดซินวากุนโดกัน แล้วก็โอมามามูสขณะที่เควินเดอบอยยืนเหมือน false nine ก็จริงแต่เวลาเล่นเนี่ยเขาก็ไปได้ทั่วนะครับใน แนวรุกหน้าลายของคู่แข่งนะครับแล้วก็มีมามูสคอยสลับกันแล้วก็เป็นการ rotation ข้างหน้าของแมนซิตี้ส่วนแอสตันวิลล่าครับอูไนเอเมรี่ 4-2-3-1 ครับเอมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตู back four คอนซากับตอเลสแบ็กซ้ายแมตติแคชลูคัสดีนแบ็กซ้ายครับแมตติแคชแบ็กขวา คู่มิดฟิลด์กามาร่ากับโอนาน่า มอร์แกนโรเจอร์อดีตเด็กเก่าแมนซิตี้นะครับ เล่นตัวรุกกับเทเลมานส์รวมทั้งแรมซี่ เจคอบแรมซี่แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดยืนหน้าเป้าเลยอูไนเอเมรี่นี่ใช้เป็นหน้าเป้าเลยนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับมีอยู่ 2-3 เรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกคือความร้อนแรงของมาคัสแรดฟอร์ดจริงๆเกมนี้นะครับเขามีโอกาสยิงชนเสามีโอกาสหลุดเดี่ยว นะครับด้วยความเร็วของเขาแต่เขาก็ไม่ผ่านมือออเตกานะครับแต่ว่าเขายิงจุดโทษได้นาทีที่18แต่ว่าเป็น แรดฟอร์ดที่เล่นเบอร์9นะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วเพราะตอนนี้กลางของวิลล่าเขา เตเลมันมีโอนาน่านะครับมีกามาร่าซึ่งคอยที่จะ ช่วยงานในตำแหน่ง double 6อยู่แล้วเพราะนั้นเตเลมันก็มีอิสระในการที่จะออกบอลมันจะค่อนข้างจะเข้าขากับแรดฟอร์ดผมถือว่าพอย้ายออกมาปล่อยยืมออกมาจากแมนยูเนี่ยเหมือนชีวิตเขาก็เปลี่ยนด้วย วิธีการเล่นของแรดฟอร์ดด้วยความเร็วของเขากลับมาเหมือนแรดฟอร์ดที่เราเห็น ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการติดทีมชาติอังกฤษโทมัสทูเคิลก็ชอบอยู่โดยส่วนตัวแล้วมีผลงานที่ต่อเนื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าเกมเนี้ยเขาน่าจะทำได้มากกว่า1ลูกนะครับถ้าพูดถึงการฉวยโอกาสในช่วงครึ่งแรกครับแมนซิตี้เนี่ยนำ 1-0 นาทีที่7นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ แบร์นาร์โดซิลวาได้บอลจากโอมาร์มามูดนะครับซึ่ง การ เล่นบอลจังหวะ2ของแมนซิตี้ทำได้ดีแล้วพอนาที18ก็รูเบนดิอาสไปทำฟาวล์เจคอบแรมซี่ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกเขาบอกไม่เห็นด้วยนะไม่น่าฟาวล์นะครับแต่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก็มาคัสแรชฟอร์ดยิงจุดโทษเข้าไปเป็น 1-1 เกมมันก็จะคงเป็นลักษณะแบบที่เราเห็นว่าการ control เกมของ แมนซิตี้การ game plan ของอูไนเอเมรี่นะครับ รับแบบลึกกับรับแบบโซน2นะครับ บีบเช็คลายล้ำหน้าอะไรต่างๆ ของเขานะครับแล้วหาจังหวะ บอล transition จากแดน2ไปแดน3เร็วไม่มีมาเสียเวลาต่อบอลอะไรแบบเนี้ยนั่นก็เป็นสิ่งที่เป๊ปก็พยายามแก้แต่เป๊ปก็ด้วยสไตล์ของเขายังไงก็เป็น ball control เขาก็จะไม่ให้วิลล่าได้โอกาสมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่จุดนี้เป็นจุดที่ เราได้เห็นแมนซิตี้มาตลอดเพียงแต่ว่า ในปีนี้มัน drop ลงไปเยอะแยะแหละอันนี้ก็เข้าใจนะครับว่าทีมมันต้องสร้าง อะไรขึ้นมาใหม่ให้มันดูแม่นกว่านี้เร็วกว่านี้เฉียบขาดกว่านี้อันนี้มันยังไม่ใช่แมนซิตี้ที่เราเคยเห็นนะครับเพียงแต่ว่า พวกเขาเล่นเอาเกมเอาไว้ให้ได้ ball possession การครอบครองบอลนะครับนี่คือสิ่งที่ ทีมเป๊ปพยายามนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดหนึ่งที่พวกเขาต้องการกุมความได้เปรียบในการเล่นบอลแต่ว่า กับวิลล่าการหาจังหวะจบเนี่ยมันก็ไม่ง่าย นะครับถ้าดูโอกาสที่จะได้ประตูเนี่ย คือค่า XG นะอันนี้ชัด คือเป็นตัวเลขจริงแต่ว่ามันเป็นคุณภาพที่โอกาสทองที่จะได้ประตูโอกาสที่จะได้ลุ้นประตู วิลล่ามีมากกว่าเกือบ2อะค่า XG นี่เกือบ2แมนซิตี้แค่1เอง คือป้อไปป้อมาอะไรทำนองนั้นนะครับก็อย่างว่าแหละมันก็มีสิ่งที่ทำให้ เป๊ปก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับคุณผู้ชม คือตรงเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญโอเคแหละโอกาสการยิงมันก็ไม่เยอะนะครับในเกมนี้แต่ รูปแบบการเล่นอันนี้สำคัญมันสิ่งที่ผมว่าเป๊ปเนี่ยต้องการแล้วก็เด็กใหม่เราก็ได้เห็นนะ นิโก้โอไลลี่แบ็กซ้ายที่ผมว่ามีโอกาส แล้วก็จะทำให้เป๊ปได้สามารถจะปรับ คู่เซนเตอร์ได้นะครับ เติมทางซ้ายนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นนิโก้กอนซาเลสสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แม็กเคทีลงเล่นบ่อยขึ้นนะครับแม็กเคทีลงเล่นบ่อยขึ้นนะเพราะโดยเกมนี้คุณผู้ชม เป๊ปเปลี่ยน2คน อีกแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแม็กเคทีอาจโดกูซึ่งเป็นตำแหน่งปีกเหมือนกันลงมานะครับรวมทั้ง อาคันยี่นี่ก็เปลี่ยนไปหลังจากที่ยิงประตู ชนะแล้วซึ่งเป็นจังหวะ ตัวสำรองทีเด็ดก็คือโดกูนะครับหลบอเล็กซ์ดิซาซี่ในช่วงทดเวลาไปสัก 3-4 นาทีก่อนจะปาดมาให้ มาทูสนูเนสนะครับจัดการนะนี่คือแบ็คขวานะ <laughs> 2-1 ก็เป็นชัยชนะที่มีค่ามากๆของเรือใบสีฟ้า นะครับกับ3คะแนนนี้กับเกมที่ไม่ได้เหนือกว่า หมายถึงว่า คือการครองบอลเนี่ยมันเหนือกว่าจริงแต่ว่าไม่ได้เหนือกว่าที่จะคุกคามวิลล่าสักเท่าไหร่นะครับจริงๆก็อย่างที่บอกวิลล่าก็ถ้าครึ่งแรก แรดฟอร์ดคมๆก็มีโอกาสที่จะ ปิดสกอร์ได้นะครับมาดูตารางคะแนนสักนิดหนึ่งครับ ตารางคะแนนที่ออกมาตอนนี้ความได้เปรียบมันตกไปอยู่กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้34 นัดเหลืออีก12 แต้มให้เล่นนะครับสำหรับแมนซิตี้61 ดูวิลล่าอันดับ 7 ทิ้งห่าง4 คะแนน นะครับ57วิลล่า แมนซิตี้61นะ6นะแล้วก็ฟอเรสต์เนี่ยยังไม่แข่ง นิวคาสเซิลยังเชลซียังนะครับ ก็นำอยู่ชิงจังหวะนำไปก่อนแบบนี้นะครับเรียกว่าไปกดดันเอาไว้ นะครับแล้วก็ดูโปรแกรมอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม คือนี่เป็นโปรแกรมที่เหลือนะ คุณผู้ชมให้เห็นคร่าวๆ นะครับ แล้วก็ตัดเกมแมนซิตี้กับวิลล่าออกไปนะเดี๋ยวก็ดูฟอเรสต์เจอเบรนท์ฟอร์ดเป็นยังไงนิวคาสเซิลเจออิปสวิชเป็นยังไงนะครับเชลซีเจอเอเวอร์ตันเป็นยังไง นี่ เพราะนั้นก็ความยากง่ายมันก็ แตกต่างกันก็อย่างที่ทราบกันดีว่า ทางด้านโปรแกรมที่เหลือเนี่ย ทีม ของแมนซิตี้ดูจะเบากว่าทีมอื่นเชลซีก็ดูแบบหนักหน่อย นะครับมาที่ข่าวมาดูสคุนญ่าครับคุณผู้ชม ตอนนี้สื่อหลักเล่นหมดแล้วครบเพราะว่าเขามีค่าฉีกสัญญาเมื่อวานพูดไป62ล้านปอนด์ จากวูฟแฮมตันนะครับ นักเตะวัย25ด้วย นักเตะบราซิลอายุงานยังใช้ได้อีก ยิงประตูรวม16ลูก ทุกรายการให้กับวูฟซึ่งวูฟก่อนหน้านี้ก็คือทีมในกลุ่ม โซนตกชั้นนะแต่เปเรล่ามาคุมก็ กระโดดขึ้นมาเขายังแซวเลยว่าเปเรล่าตอนคุม วูฟครั้งแรกเนี่ยแต้มห่างจากแมนยู18คะแนนนะ คุณผู้ชม พอคุมวูฟพ้นโซนใต้ตารางรวมทั้งล่าสุดเอาชนะเขาเป็นคนที่พาทีมเอาชนะแมนยูทั้งไปกลับเลยนะ แล้วคนโปรตุเกสเหมือนกันนะก็ทำให้คุนญ่าเนี่ยมีโอกาส ได้พัฒนาการเล่นแล้วถ้าเขาไม่โดนแบนไป2ช่วงนะก็เป็นนักเตะที่ หัวร้อนไปหน่อยนะครับขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ย ก็อาจจะยิงประตูได้มากกว่านี้นะไม่โดนแบนเมื่อวานนี้ผมให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยคุณผู้ชมว่ามาตูสคุนญ่า ไม่เคยเล่นให้กับรูเบนอโมริมแต่เขาคุยกันหลังจบเกมกับอโมริมเพราะใช้ภาษาโปรตุเกสเหมือนกันนะอโมริมคุนญ่าเป็นบราซิลนะครับ คนที่เคยเล่นลูกทีมเก่าของอโมริมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาเตอุสเหมือนกันแต่เป็นมาเตอุสนูเนสของแมนซิตี้ครับแบ็คขวาชุดแชมป์ลีกโปรตุเกสกับสปอร์ติ้งนั่นคือเด็กเก่าของอโมริมนะผมจำชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับว่ามาเตอุสนูเนส มาย้ายมาจากสปอร์ติ้งมาเล่นให้กับแมนซิตี้เนี่ยใช่ไหมให้กับวูฟก่อนเขามาพักที่วูฟเหมือนกันแล้วก็กับแมนซิตี้นะก็ขออภัยด้วยแต่ว่าเรื่องของมาเตอุสคุนญ่าอันนี้ชัดแล้วว่าถ้ามันเป็นข่าวแบบนี้ ตัวเจ้าตัวก็พูดอยู่แล้วว่าอยากจะ ยกระดับตัวเองให้เป็นนักเตะที่สัมผัสแชมป์ เขาก็ไม่ได้ว่าไปด้อยค่าทีมวูฟนะครับแต่เขาก็อยากยกระดับตัวเองพวกนักเตะบราซิลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเป้าหมาย อ่ะ เมื่อคุนญ่ามาเตอุสคุนญ่าเป็น top list ของแมนยู ถามว่า เข้าระบบนี้ไหม วูฟเองก็เล่นหลังสามเหมือนกันเปเรล่าก็เล่นหลังสาม มาเตอุสคุนญ่าคือเบอร์10ถ้าเล่น 4-2 4-2-3-1 อะไรก็แล้วแต่ เขาก็คือเบอร์10ยังไงเขาคือเบอร์10รูเบนอโมริมเล่น double 10อยู่แล้วตอนนี้เลือกใช้คนตอนนี้ก็ต้องกลับมาใช้พวกคอปบี้เมนู กานาโชอะไรก็แล้วแต่บรูโน่ เฟร์นันเดส แต่มาเตอุสคุนญ่า ถ้าเทียบกับนักเตะแมนยูทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วเขาเล่นกับวูฟนะ เบอร์10ที่เขาเล่นอยู่หน้าลายเนี่ย เขาเป็นคนที่ป้อนบอลได้ ความสามารถเฉพาะตัวโดดเด่น คล่องพลิ้วแย่งบอลยาก แอสซิสต์ได้ยิงได้คือทำได้ทั้ง3แบบซึ่งเป็น จุดที่นักเตะแมนยูไม่มี ในทีมไม่มี อโมริมพยายามจะใช้คอบบี้เมนูซึ่งเป็นนักเตะที่เขาบอกว่ามีความคล่องตัวในพื้นที่แคบๆได้ดี ดันจากมิดฟิลด์ ตัวแบบเบอร์8หรือเบอร์6อะไรก็แล้วแต่ ขึ้นไปข้างบนเป็นเบอร์10แต่ คุณผู้ชมให้เทียบฟอร์มคอบบี้เมนูกับ มาเตอุสคุนญ่าก็คนละเรื่องแน่นอน มันคนละทรงเลยนะครับคุนญ่าพลิ้วแล้วเล่นหน้าลายเล่นด้านข้าง เลี้ยงกินตัวผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่แมนยูขาดในเกมรุกแล้ว การมาสวมตำแหน่งเบอร์10ตรงเนี้ย นะครับซึ่ง มาเล่นข้างหน้าก็สามารถจะเชื่อมเกมกับปีก ไม่ใช่ปีกวิงแบ็กสองข้างในรูปแบบนี้หรือกับเบอร์10ด้วยกันแล้วก็หน้าเป้าซึ่งหน้าเป้าเนี่ยผมเชื่อว่าฮอยลุนลำบาก มันมี top list อีกคนนึงก็คือเลียมดีแลปของอิปสวิชทาวน์ซึ่งมีความแข็งแกร่งมีความมุทะลุดุดันเป็นหน้าเป้าสไตล์ชน นะก็คล้ายๆกับฮอยลุนนะและอยู่อิปสวิช แล้วเป็นนักเตะอังกฤษด้วยเด็กอดีตเด็กฝึกหัดเด็กสร้างเยาวชนของแมนซิตี้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญแต่ว่าโอเคแหละถ้ามาตุสคุนย่ามายืนเบอร์10น่าจะ มันมีโอกาส work สำหรับแมนยูเพราะนี่คือสิ่งที่ตัวรุกที่แมนยูขาดก็แล้วกัน เบอร์10อ่ะพยายามใช้เบอร์10คู่ คือการ แผนการเล่นของอโมริมคือ 3-4-2-1 มันมีเบอร์10คู่แต่เบอร์10ต้องเป็นเบอร์10อย่างที่คุณสมบัตินักเตะคือมันต้องจัดจริงๆมันต้องคล่องต้องพลิ้วแล้วบอลหน้าลายพื้นที่แคบการตัดสินใจการให้บอลการเห็นช่อง ทำเองยิงได้ นี่คือสิ่งที่ผมว่า เหมาะกับแมนยูไหมผมว่า เหมาะกับแผนอโมริมแน่นอนผมเชื่อว่าถ้าซื้อมาดุสคุนย่าได้แต่ปัญหาของแมนยูคือตอนนี้งบการเงินมีปัญหา จะซื้อคุนย่าจะฉีกสัญญา62ล้านปอนด์ นะครับคุณต้องขายนักเตะออกไป จะขายใคร ให้ได้62ล้านปอนด์กี่คนนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามเพราะนั้นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ผมว่าอาจจะมีข่าวดีในเรื่องตัวผู้เล่นใหม่ๆนะครับซึ่งแน่นอนรูเบน อโมริมเขาวิเคราะห์ทีมเรียบร้อยแล้ว นั่นไม่ใช่ทีมเขานี่เขามากลางฤดูกาลเขาเห็นแล้วว่า แผนการของเขาเนี่ย 3-4-2-1 แน่นอนแต่จิ๊กซอว์ที่จะมาเติมในหลายๆตำแหน่งโดยเฉพาะตัวรุกเนี่ย เขามีในใจแต่เนี้ยมาเตอุสคุนย่ามันเป็นข่าวที่ มันไม่ลือแล้วล่ะผมว่าเมื่อวานผมพูดแล้วลือแต่วันนี้โอ้ทุกสื่อในอังกฤษลงกันพุบพับหมดแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือจะซื้อได้หรือไม่จะฉีกสัญญาจากวูฟได้หรือไม่ นะครับถ้าฉีกมาได้ผมว่ามาดูสคุนย่า เหมาะกับรูเบน อโมริมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับคืนนี้แฟนหงส์จะรวมตัวเชียร์คริสตัลพาเลซกับฟานไดหรือเปล่าฮะ <laughs> นะ พรุ่งนี้มีเบื้องหลังมาฝากแต่ผมพูดตรงผมว่าอาร์เซนอลไม่น่าเล่นในเอมิเรตส์ไม่น่าพลาดแล้วก็พวกเขาผมว่ามิเกล อาร์เตต้าต้องการที่จะ ปรับแท็กติกที่ไม่มีโทมัสปาเต ในการที่จะเจอกับ เปแอสเชเพราะนั้นเมริโนเดแคลไลส์อะไรพวกเนี้ยหรือการรอการบาดเจ็บจอร์จินโญ่ว่า เขาบอกนัดแรกไม่น่าทันก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าการที่ต้องใช้เมริโนกับเดแคลไลส์แล้วการเล่นกับพาเลส มันก็เหมือนเป็นการซ้อมแท็กติกที่จริงจังเข้มข้นในสนาม เพื่อที่จะใช้หมากตัวนี้ไปสู้กับเปแอสเช ในตำแหน่งกองกลางผมว่าอาร์เซนอลไม่มีเล่นแบบเหยาะแหยะแน่นอน แล้วมิเกลอาร์เตต้าเขาประกาศอยู่แล้วลิเวอร์พูลจะได้แชมป์อะไรยังไง เมื่อไหร่ก็เรื่องของลิเวอร์พูลแต่อาร์เซนอลจะต้องชนะในเกมนะแล้วก็แต่แฟนบอลก็ต้องเชียร์นะแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องเชียร์พาเลส พรุ่งนี้ว่ากันนะครับเบื้องหลังคู่อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ